เอาละครับเรื่องราวในวันนี้นะฮะก็ มันมีเรื่องหลายๆเรื่อง รวมอยู่ด้วยกันในเรื่องเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เป้าหมายหลักๆเนี่ยที่อยากให้ช่วยเหลือเนี่ยคือหนึ่งเรื่องอะไรนะ
ผีลู
ผีลู
ที่ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่หรือเปล่า
คำตอบคือไม่มีค่ะ
ตอบว่า ไม่มีแล้ว
ไม่
แล้วเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับ
ผีรู
เหรียญนั้นเลย
ค่ะ
โอเคเราตัดเรื่องนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยมันก็ไปตามเหรียญของมันไป
อืม
เนาะโอเคเรื่องที่สอง
ของที่อยู่ในบ้าน
ของที่อยู่ในบ้าน ยังมีอยู่ไหม
มีค่ะแต่อยู่ที่ตัวบุคคล
ตอนนี้อยู่ที่ตัวคนซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของคุณพ่อ
เป็นเรื่องของคุณพ่อใช่ค่ะ
โอเคอ่ะคราวนี้ในเรื่องของดวงวิญญาณที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ กับบ้านหลังโน้นที่เข้ามาเนี่ยซึ่งการเข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะการเข้ามาจากหลังบ้านถูกไหมครับซึ่งคุณแอร์ให้การแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือให้ทำ
หนึ่งเลยต้องเอายัน น่าจะเป็นยันท้าวเวสสุวรรณแล้วกันเนาะประกบหน้าประกบหลังสองฝั่งแล้วก็แตะเอาไว้ตรงเอ่อตรง
ครับ ครับ
รั้วเหล็กบ้าน
ลูกเลงรั้วเหล็กบ้านเลยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จุดธูปไม่เก้าสิบเก้าดอกก็ร้อยแปดดอกแล้วกล่าวบอกท่านพอกล่าวบอกท่านเสร็จปุ๊บก็เอาผงธูปอะค่ะบอกอาณาเขตบริเวณทั้งหมดที่เป็นรอบบ้านเราแล้วบอกให้ท่านปกปักคุ้มครองรักษา
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณสองฝั่งเนี่ยเพราะว่าฝั่งหนึ่งกันฝั่งนอกฝั่งหนึ่งกันฝั่งใน
ผมกับคุณแอร์มีคนละผืนพอดี
ค่ะ
อันนี้บอกก่อนห้ามตกพื้นนะ
ครับ
เป็นอันขาด
ห้ามตกพื้นเด็ดขาดเลยนะคะ
อ่าฮะคราวนี้ในส่วนของบ้านหลังนี้ไปสู่บ้านหลังโน้น บ้านหลังนู้นเนี่ยจะทะลุไปถึงดวงวิญญาณที่เจอกันในห้องนู้นด้วยตรงเนี้ยกันทั้งพื้นที่อยู่แล้วทั้งแผง
ถึงน้องชายเลย
ใช่ถูกต้องจะกันทั้งแผงเลยดังนั้นจะรอดหมดทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยมาถึงดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านทั้งหมดที่ว่าตรงเนี้ยเคยเป็นพื้นที่ฝังศพ
อืม
อ่าอันนี้จะแก้ไง
ถ้ามันเป็นดวงวิญญาณที่ไม่ดีเนี่ยแล้วมันอยู่ใต้พื้นเนี่ยจริงๆอะผงธูปก็ช่วยได้แล้วนะ
อืม อ่าฮะ
ทีนี้มันจะติดอยู่ตรงที่ว่าบางตัวที่มันมีตัวกรรมผูกกันเนี่ยอาจจะไม่ไปแค่นั้นเอง
อืม ครับ อ่าฮะ
นอกนั้นคิดว่าน่าจะเคลียร์หมด
โอเค
แอร์เสริมหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
แอร์เสริมว่าควรที่จะนิมนต์หลวงพ่อ
ครับ
สายมีฤทธิ์
ครับ
เนาะมาสวดถอน
อืม
สวดเจริญพุทธคุณ
ครับ
เอ่อทำให้มันเป็นสิริมงคล
ครับ
เออแล้วก็ทำบ้านนี้ให้มันสะอาด
อือฮึ
การที่ทำบ้านนี้ให้มันสะอาดอ่ะมันมันมันดีกับตัวเราอยู่แล้ว
ครับถ้าบ้านมันสะอาดเนี่ยการทะเลาะกันก็หายไปด้วยนะ อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยบ้านสะอาดมันจะหายทะเลาะกันได้ไงคุณลองทำดูสิทำให้มันสะอาดเหมือนกันให้หมดเลยของไม่ใช้ มีคำเดียวเลยครับไม่ต้องหวง
ทิ้งเลย
ทิ้ง
ทิ้ง
โอเคมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ถ้าพูดถึง วิญญาณของพี่ทิพย์อะค่ะ
ครับ
ที่มีการผูกคอตายเนาะ
อืม
เออแล้วก็ต้องบอกว่าวิบากกรรมในการผูกคอตายอะ
ครับ
มันไม่มีทางแก้ไขได้แล้ว
อือหือพี่ทิพย์เนี่ยก็คงอย่างที่คุณแอร์บอกอยู่ในวิบากกรรมแต่คราวนี้ไอ้สิ่งที่อยู่ตรงกับพี่ทิพย์เนี่ยที่เขาอุปโลกว่าเขาอ่ะเป็นร่างทรงของ
พระแม่กาล
พระแม่กาลีเอางี้จากสิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดที่เราพูดถึงทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยร่างทรงเนี้ยที่อย่างที่บอกเนาะน่าจะมีการทำร้ายพี่ทิพย์อยู่ถูกไหมฮะแล้วพี่ทิพย์เนี่ยพอพอเกิดเรื่องเนี่ย
ี
ก็ไม่สามารถที่จะไปเล่าให้ใครฟังได้เนื่องจากตัวเองเนี่ย น่าจะมีแบบอ่ะมีคนรู้จักว่าอ่ะเราเป็นนางนพมาศมาก่อนนะเราอะไรอย่างนี้แล้วก็
ทำความหวังของครอบครัวไว้
เป็นความหวังของครอบครัวด้วยถูกต้อง ก็เลยรู้สึกเฮ้ยแม่งแย่ว่ะ ก็เลย จัดการตัวเองซะโดยการฆ่าตัวตายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ดวงวิญญาณเนี่ย มันก็ตามมาจนถึงและก็จนมาเจอพี่ทิพย์อีก มันก็เลยอยู่ ทำให้บ้านหลังเนี้ยมีสิ่งต่างๆนานาเนี่ยขึ้นมาโดยทำสันดานเดิมๆที่เคยทำตั้งแต่สมัยนู้น อันนี้ผมไม่รู้นะผมพูดเลยว่า เรื่องเนี้ยที่คุณออฟพูดแล้วผมฟังเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า มันเหมือนเอากำปั้นมาทุบดินแบบว่าเฮ้ยเรื่องมันไม่มีเหตุและผลเลย
เออว่ามาจากไหนอะไรยังไงใช่ไหมแต่
เออผมผมก็
อธิบายไม่ได้จริง
ไม่อยากจะแต่งเรื่องเพื่อทำให้เรื่องนี้มันจบแบบง่ายๆผมไม่อยากทำแบบนั้นเพราะรู้สึกว่าถ้าเราสื่อสารแบบไหนได้เราก็จะสื่อสารแบบนั้นอันนี้ผมถามคุณบาสแล้วกัน คุณบาสคิดว่ามันมีมันมีความที่จะเป็นไปได้อย่างที่คุณออฟพูดไหม
ความคิดผมมี
มีมีอยู่นะ
มีอยู่ครับ
โอเค แค่ผมแค่เขาตอบผมอย่างเงี้ยผมก็ยังรู้สึกโอเคนะมันมีเหตุและผลที่ที่ทำไมคุณบาสเขาถึงเชื่อเอางี้ดีกว่ามันมีเหตุและผลอยู่เนาะ อ่ะถ้าเรื่องนี้คุณเชื่อนะ ดวงวิญญาณของ ผู้ชาย ที่อยู่ในห้องนั้นอ่ะจะต้องทำยังไง
ก็คือเคลียร์ให้สะอาดเคลียร์ให้สว่างเนาะเคลียร์ให้โล่ง
กลับไปเคลียร์
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถ้าจะทำเป็นห้องพระ
ครับ
ก็คือโล่งและสว่างแล้วก็หา พระอย่างที่พี่แอร์บอกพระต้องเป็นพระที่มีฤทธิ์อะด้านฤทธิ์โดยเฉพาะอะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆพระครูบาอาจารย์พี่เขาก็ได้
พระอะไร
พระอาจารย์ลุ่ม
หลวงพ่อลุง
พระ หลวงพ่อลุ่งคุณเอาไปตั้งเลยข้างบนเคลียร์ห้องให้สะอาดซะ
เปิดเอา
เอาเตียงทิ้งให้หมดทุกอย่าง
ถูกต้องทิ้งอันไหน่ไม่ใช้ทิ้งแต่อย่าลืม
ใช ทิ้ง
ทิ้งทุกอย่างให้จบทำทุกอย่างให้เสร็จหลวงพ่อตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วทำบุญบ้านทีเดียว
ใช่
คราวนี้มาสู่เรื่องสุดท้าย ที่น่าจะ ตอบคำถามยากที่สุดเพราะว่าเป็นเรื่องของคุณพ่อ หรือคุณคุณตา
คุณตา
นะเป็นคุณตานะแต่ที่นี่เรียกว่าพ่อนะเรื่องของคุณพ่อ ซึ่งเราไม่สามารถเจอท่านได้ พอเราไม่สามารถเจอท่านได้แล้วแต่ก็เห็นแวบๆแล้วแหละว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณตาคุณแอร์คุณเห็นอะไรในวิดีโอ
ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขาเล่นเฉพาะตรงคอตรงเนี้ยค่ะขึ้นมาแล้วเป็นการบีบขมวด
อือฮึ
กดรัด
ท่านปวดหัวไหม
ทำให้
มีมีมีครับมี
ครับผม
ทำให้หนึ่งไม่รู้สติ
อืม
ปวดหัว
อืม
ร้องโหวกเหวกโวยวาย
อืม
ทุรนทุราย
อืม
พูดจาเบลอๆไม่ใช่ตัวเอง
อืม เป็นไหมครับ
เป็นครับเป็น
ก็คืออย่างที่เห็นในวิดีโอเลย
ใช่อย่างที่โดนเลยครับ
อ่าฮะ อันนี้คือมีบางสิ่งบางอย่างบีบคุณพ่อหรือคุณตาอยู่
ใช่ค่ะ
คุณเห็นหน้าตาเขาไหมใครเป็นคนบีบ
แอ แอไม่เห็นหน้าตาค่ะแต่
แต่รู้ว่ามีการกดบีบ
ค่ะเป็นเฉพาะมือที่เห็นเนาะ
อือฮึ อ่าฮะ
ส่วนมือเนี่ยค่อนข้างเข้มดำเป็นปกติแต่ที่เห็นชัดก็คือตรงขา
อ่า อ่า
ซึ่งตรงขาเนี่ยค่ะค่อนข้างเข้มดำแล้วไม่เกรียมและบางจุดก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับแผลผุพองเหมือนคนโดน
ใช่แบบ ไฟไหม้ไฟคลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ของเหรอ
แอคิดว่าน่าจะเป็นการโดนสั่งนะคะเป็นของแล้วค่ะเพราะว่า มันเป็นลักษณะการให้กินใบอะค่ะ
ให้กินใบ กินน้ำ
ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เอาใบใส่น้ำ หรือเอาใบใส่ข้าว หรือเอาใบใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง
นั่นแหละ นั่นแหละ
จากตอนตอนที่เราเห็นตอนที่คุณพ่อนั่งดูทีวีอยู่
อ่า
คือเห็นเป็นคนนั่งซ้อนหลังอยู่แต่เป็นแบบผู้ชายมั่นใจเลยว่าเป็นผู้ชายผิวดำ
ครับ อ่าฮะ
สูงใหญ่
ครับ
ที่ซ้อนกันอยู่
ครับ
แต่ดีพอรอบที่สองที่ไปแล้วคือมองเข้าไปในห้องอ่ะ
อืม
จะคุยกับพี่แอนเห็นเป็นเหมือนแบบ คนโดนไฟคลอกอ่ะแล้วมันมีไอร้อนแบบ
ครับ อืม
อยู่ในห้องตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของทั้งหมด แก้ไงในเรื่องนี้
ของแอร์แอร์เห็นเป็นน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์ที่มันมีเทียนหยดอะค่ะถ้าเป็นน้ำมนต์แอร์ก็ให้เป็นลักษณะสายหลวงปู่เนาะหลวงปู่ที่ค่อนข้างมีฤทธิ์อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า
อ่า อืม อืม
เป็นพระเกจิอาจารย์แล้วสายมีฤทธิ์ด้วยอะจะสามารถทำพุทธคุณที่ชนะมารชนะสิ่งไม่ดีออกไปไสยศาสตร์ไม่ดีออกไป
อืม อืม ครับ
คือท่านจะแบบ พุ่งตรง
อืม
จุดธูปบอกท่านนะท่านเคลียร์หมดเลยถ้าแอร์แนะนำใกล้ๆสุดก็คงจะเป็นหลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีที่ท่านยังมีสรีระอยู่แต่ว่า
อืม อ่า อ่า
ท่านก็มีน้ำมนต์เดิมของท่านที่เป็นต้นฉบับ
ครับ
ไปจุดธูปบอกปู่ดีๆ
อืม
หลวงปู่เมตตามาก
อืม
แล้วเดี๋ยวก็พอมาถึงบ้านเขาบอกว่าก็บอกจุดธูปบอกหลวงปู่อีกทีนึง
ครับ
แล้วก็ลองให้กิน
อืม
ให้กินให้อาบ
ครับ
พยายามทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลองดูผลดู
ครับ อือฮึ
ถ้าสมมุตินะสมมุตินะยังไม่ใช่
อืม
อย่าเพิ่งท้อในการหา
อืม
หาจนกว่าจะเจอ
อืม
ต้องบอกว่าพุทธคุณหลายๆพุทธคุณในเมื่อ เราไม่รู้ว่าไสยศาสตร์เนี่ยมันจะไปคอนเน็กล้างกับตัวไหน
อืม
อย่าหยุดหาแต่มั่นใจว่าเป็นน้ำมนต์เพราะว่าเห็นชัดมากคือเป็นน้ำแล้วก็มีเทียนไข
ครับ และต้องเอาที่ไว้ใจได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ครับ
น่าจะเคลียร์นะ วันนี้เหนื่อยทั้งวันนะ จริงๆแล้วเนี่ย เคยเป็นอย่างนี้ไหม ปกติเป็นอย่างนี้ไหม อยู่ๆลงไปจะเป็นลมเหรอ หรือว่ายังไง
มันเคยเป็นอยู่เฉพาะถ้าเราไปสิ่งที่แปลกๆเนี่ยมันจะอึดอัด
อ่า
เวียนหัวตลอดแล้วจะอ้วกเราก็ต้องออกมาตลอดสมมติเข้าทงเข้าถ้ำไปไหว้พระกันเราไม่ไหวคนเดียวเราก็ต้องออก
อ่า ครับ
เพราะเราไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องออกเงี้ยบางทีก็ ทางบ้านคิดว่าเพ้อเจ้อคิดไปเองอะไรเงี้ยเราก็
อืมอืมอืม
เราก็ออกเลยนะแต่ปัญหาเราไม่อยากให้ใครว่าอะไรด้วยเราก็เดินออกมาเอง
ครับ อืมฮึอืมดีแล้วดีแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขารู้อยู่ที่ตัวเขาเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบางบางครั้งผมก็มีความรู้สึกนะว่าแบบอึดอัดนู่นนี่นั่นแต่ความรู้สึกนี้ผมก็มองเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลย
อากาศมันน้อยหรือ
ผมก็มองเออหายใจไม่ออกอากาศน้อยมีกลิ่นจากข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบ อึดอัดได้แล้วก็ทำให้เราแบบหายใจไม่ออกได้เนาะ สบายๆเรื่องนี้ ต้องพิสูจน์ต่อไป <laughs> โอเคคุณออฟมีอะไรจะเสริมไหมครับกับเรื่องนี้ครับ
ก็มองว่าคือเรื่องหลายหลายๆเรื่องเนาะที่มันผูกกันอยู่ในบ้านหลังนี้ได้
อืม ครับ
การจะแก้ได้อาจจะไม่ง่ายอาจจะต้องใช้เวลานะแต่ถ้าแบบ
อืม ครับ
จะไปหาอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่ง
อืม
ทุกอย่างมันต้องพิจารณาโดยสติ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่สติมา
อืม
การเจริญสติจะช่วยเราได้ทุกอย่างว่า
ครับ
พิจารณาว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ควรเอาเข้ามาสิ่งนี้ควรไม่ควรเอาเข้ามา
อือฮึ ครับ ครับ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุด
ครับคุณแอร์ครับ
ถ้าแอร์จะส่งเสริมก็ส่งเสริมเรื่องทานศีลภาวนาค่ะถ้าคุณมองว่าเออวันนี้คุณเดือดร้อนเรื่องเงินเนาะก็หมายถึงว่าอดีตคุณไม่เคยทำทานเลย
อืม ครับ อืม
อืมถ้าวันนี้คุณจะบอกว่า อยากให้มีอยากให้มีเงินทันทีคุณต้องกลับไปมองย้อนอดีตก่อนแต่ในเมื่อแก้ปัญหาอดีตไม่ได้แล้ววันนี้คุณเริ่มทำทานสิคะเพื่ออนาคตคุณจะได้มีเงินมากขึ้น
อืม ครับ
ส่วนการรักษาศีลเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณยังมีปัญหาชีวิตอยู่เพราะว่าศีลคุณไม่ครบคุณลองกลับไปดูว่าศีลไม่ครบเพราะอะไร
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณยังกินเหล้ามีการแบบ เอ่อ ทำตัวผิดศีลอะไรเงี้ย
อืม
ทุกอย่างมันก็มันก็จะผนวกหมดหมด
วนกลับ
อือฮึ
เนาะ ส่วนการภาวนานั่นคือทำให้คุณมีสติปัญญา
ครับ
ถ้าคุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระแอมมั่นใจว่าเทพเทวานังอะ
อืม
คอยคุ้มครองปกป้องรักษาคนดี
ครับ
คนที่มีจิตตั้งมั่นต่อให้ทำไม่ครบแต่มีจิตตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา
อืม
เทพเทวานังอะ
เขาก็อวยพร
ปกป้องคุ้มครองเสมอเทพเทวานังอะอยู่ไม่ไกลหรอกมันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะสามารถ
ครับ อืม
ลดสเปซระหว่างเรากับท่านอะได้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง
อือฮึ
อันนี้แหละค่ะ
อืม
เริ่มต้นที่ทานศีลภาวนาคุณจะได้มีเงิน ในเร็ววัน
ครับ อือฮึอ่ะลองดูแล้วกันนะครับน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณ A Amulet เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดอัสดาง ลอลิป๊อปตัดหลิงหนิงช็อป
เดลเอศักดาคมคอนกรีตโทโกมังกี้เดเล็ก
น้ำนมข้าวโพดสติมาแบลวอชและอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณนะคร บสู้ๆนะครับ